คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่จะว่าต่อเนื่องจาก อี พี ยี่สิบ ก่อนหน้านี้ก็ว่าได้ เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้น หลังจากที่พี่ชายของผมกับแฟน ย้ายออกจากบ้านที่ปราณบุรี แล้วมาซื้อบ้านโครงการที่หัวหิน แต่เมื่อขนของมาจากปราณบุรีแล้ว บ้านที่ต้องเสร็จตามสัญญา กลับไม่เสร็จตามกำหนด ทางโครงการได้ให้พี่ชายของผมกับแฟน ไปอยู่ที่ทาวน์โฮมสองชั้นก่อน โดยทาวน์โฮมนี้ มีอยู่แค่สี่หลัง แต่เหมือนอยู่กันแค่สองหลังเท่านั้น ถนนเข้ามาเป็นซอยแคบมากๆ กำแพงติดกับกำแพงวัด และด้านหน้าทาวน์โฮมนั้น ก็มีแคมป์คนงานก่อสร้าง ที่มุงสังกะสีโดยใช้กำแพงวัด ต่อสังกะสีออกมาเป็นเพิงที่พัก หลังจากที่พี่ชายของผมกับแฟน ย้ายเข้าไปอยู่ได้ไม่นาน แฟนของพี่ชายของผม ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทย ที่เหมือนนางรำเขาใช้รำกัน และจะได้ยินช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่ม แทบจะทุกวันเลย แต่พอถามพี่ชายผม พี่ชายผมกลับไม่ได้ยินอะไรเลย จึงคิดว่า คนงานในแคมป์น่าจะเปิดดูทีวี หรือรายการอะไรสักอย่าง ในคืนต่อมา พี่ชายกับแฟนก็ออกไปข้างนอก แล้วกลับเข้ามาตอนประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม แฟนพี่ชายของผมก็มองไปยังแคมป์ของคนงานก่อสร้าง กลับมืดสนิท ไม่มีคนอยู่เลยสักคน กลายเป็นแคมป์ที่สร้างไว้ตอนทำงานแถวนี้ แต่ก็ยังไม่ได้รื้อถอนออก พอถามพี่ชายว่า ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ พี่ชายผมเลยตอบว่า คนงานไปทำงานไซต์งานอื่น ไม่มีคนอยู่นะในแคมป์นี้ เมื่อได้ฟังดังนี้ แฟนพี่ของผมจึงแน่ใจแล้วว่า เสียงดนตรีที่ได้ยินนั้น ไม่ได้มาจากแคมป์คนงานแน่ๆ แต่ก็นึกสงสัยในใจ ว่าเสียงมาจากไหนกัน แล้วกลางดึกคืนหนึ่งแฟนพี่ผมลุกมาเข้าห้องน้ำโดยห้องนอนของพี่ชายผมกับแฟน อยู่ที่ชั้นสองของทาวน์โฮมหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จแฟนพี่ผมก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนกับเงาคนยืนอยู่ที่บริเวณหน้าต่าง ทีแรกนั้นก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะว่านี่มันชั้นสอง น่าจะไม่มีอะไร พอเข้าห้องน้ำเสร็จก็เหมือนเห็นว่า มีคนยืนอยู่ที่หน้าต่างตอนแรกก็ไม่ได้สนใจแต่พอนึกขึ้นได้ว่า นี่มันชั้นที่สอง ก็หันไปมองตรงหน้าต่าง หน้าต่างถูกปิดด้วยผ้าม่านบางๆจึงทำให้เห็นเงานั้นชัดเจนมากว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอยู่ด้านนอกหน้าต่าง เท้าเหมือนจะไม่แตะพื้นด้วยซ้ำ เพราะชั้นสอง ถ้าเป็นคนแล้วจะยืนอยู่ยังไงด้วยความตกใจ แฟนพี่ผมก็ร้องกรีดขึ้นมาลั่นบ้าน จนพี่ชายของผมวิ่งมาดูว่าเป็นอะไร แฟนพี่ผมก็ได้เล่าให้พี่ผมฟังว่าเจออะไรมารุ่งเช้า พี่ของผมกับแฟนก็พากันไปที่วัดที่อยู่ติดกับทาวน์โฮมเพื่อที่จะทำบุญและขอรดน้ำมนต์กับพระ แฟนพี่ชายของผมจึงได้โอกาสนี้ ในการถามหลวงพ่อ ว่ามีงานอะไรหรือเปล่า ทำไมเปิดเพลงดนตรีไทยทุกคืนเลย หลวงพ่อตอบกลับมาว่า ไม่มีงานอะไรนะโยมและที่วัดก็ไม่เคยเปิดดนตรีไทยอะไรด้วยนะ หลวงพ่อตอบมาแบบนี้ แฟนพี่ผมก็พอจะเดาได้แล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้แต่ทำบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สิ่งต่างๆที่เข้ามารังควาน หรือปรากฏให้เห็น แล้ววันหนึ่ง พี่ชายของผมต้องขับรถ พาพ่อของผมกลับมาจังหวัดสกลนคร ทำให้แฟนพี่ของผมอยู่บ้านคนเดียว จึงไปเอาหลานสองขวบมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย พอพี่ผมขับรถถึงจังหวัดสกลนคร จึงได้คอมาหาแฟนของแก แล้วพี่ชายของผมก็ถามแฟนว่า แม่มาอยู่เป็นเพื่อนเหรอแฟนพี่ผมก็เลยถามกลับว่า แม่อะไร พี่ผมเลยบอกว่า ก็แม่นั่งหวีผมอยู่ข้างหลังนั่นไงแฟนพี่ผมเลยดุพี่ผมไปว่า อยู่กับหลานสองคน อย่ามาเล่นแบบนี้นะไม่ตลกเลยพี่ชายผมเลยพูดกลบเกลื่อนไปว่ามองผิดไป นึกว่าแม่ ที่แท้เงาโต๊ะนี้เอง หลังจากที่พี่ชายของผมกลับจากจังหวัดสกลนครก็ได้พูดถึงเรื่องที่คอมา ว่าจริงๆแล้วพี่ชายเห็นเป็นผู้หญิงมีอายุผมยาวๆนั่งหวีผมอยู่ เลยนึกว่าเป็นแม่มาอยู่ด้วย แต่ก็ไม่กล้าพูด ก็เลยทักไปแบบนั้นแต่พอเห็นแฟนบอกว่าอยู่กับหลานสองคน เลยกลัวว่าจะกลัวกัน เลยพูดไปว่าดูผิดเอง แล้วจากวันนั้น พี่ชายของผมกับแฟน ก็ได้เร่งรัดโครงการให้รีบทำบ้านให้เสร็จแล้วก็ย้ายออกจากทาวน์โฮมหลังนี้ในเดือนต่อมา ท่านผู้ฟังคิดว่าสิ่งที่พี่ผมเจอกับแฟนนั้นคืออะไรกันแน่ สำหรับเหตุการณ์นี้ ทำให้พี่ชายของผมกับแฟนของแก หลอนกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย หากท่านใดมีประสบการณ์แบบนี้ ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันเข้ามาบ้างนะครับ และสำหรับใน อี พี นี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ